เอากลับทักทายสวัสดีสวัสดีสิสบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลย วันนี้กะเอามากลางหน้าทุกคนเลยเอามาปล่อยปล่อยโง่นะมื้อนี้ อย่าได้เลี้ยงแล้วเช้าเลี้ยงแล้ววันนี้นะปล่อยพวกแรกเดือนหกพวกแรกยังได้เลี้ยงใหม่อีกประมาณอยู่สี่ห้าเดือนนะ ยามเพชรหน้าปีพูดแล้วยังได้จับได้พูดได้มัดมันนี่ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูกาลนี่แหละเขาเจ้าเก็บเกี่ยวเข้าเอาขึ้นเล้าขึ้นเงี่ยวแล้วทุกคนเลย กาคือเก้ามื้อนี้อากาศยังหนาวคือเก้าได้ปานคอย แต่กระแดดอยู่ แต่ลมนี่เช้าแล้วตอนเช้านี่ประมาณสองชั่วโมงหลังนี่ล่มล่มแท้ล่มว้าทุกคนเลย แต่มื้อนี้นี่เงียบสงัดนะบางที่ตอน สายๆมัน มันล่มก็มี แต่อากาศเย็นแห้ง เป็นกลางคืนนี่ บรรยากาศดีเลยอยู่ทุ่งนา โง่นะที่จริงนะปล่อยตะวันนี่ ปล่อยหู ไปหูไปแน่น มือควาย <laughs> เชื่อควายยาวเชื่อ
เขาไอไปแต่ ดีมากคือนี้
ควายบ่ควายแม่ควายถึก
ใช่ไหม
เออพูดแล้วควายกับผู้ มันสร้างผู้ <laughs> ควายข้าซื้อบ่ น่าแถวนี้มีแม่บ่แถวนี้ ควายจักโต
ต้องโต
ควายแม่ทั้งหมด
หมู่มันมาไม่เอากระสุนน้อยนะเยอะแล้วเห็นนี่มาตะว่านี่
เออ
ไว้ว่ามีมีชื่อนี่ ที่ว่านี่มา
เดี๋ยวป้อยแล้วก็ประกาศป้อยได้
ว่าให้เราปล่อยบ้านทำ
เออ ป้อยจะป้อยได้ เดี๋ยวไปเบิ่งโง่ทึกก็มันสิแม่นแล้วบอกว่าอย่าหมายโง่ทุกคนเลย ยังโง่ทึกยังไปลงเขาเจ้าเอาสัญลักษณ์เอาผ้า ผ้าอู้นี่เฮาไปมัดใจสายคอมัน ญาติอันมันหลงเขาเจ้าโง่ทึกจุดลามันจะปนมันจะลงเดียวย่ำฤดูกาลเลี้ยงนะ นั่นจะแม่นตัวนั้นนะ ตัวนี้แหละขาเสือยังว่าจะแก้เสือได้ทุกคนเลย แต่ก็มัดอันนั้นสายนั้นใส่คอมัน โลกน้ำไหม เด็กไปเย็นบ่
ผ่านไปเลย
เด้อนี่ ขึ้นมาแต่เฮือหน้าพูดเลย
หาเขาเฮบ่ ขึ้นน้ำเด้
น่า น่าจะแม่นี่ตัวผู้ ไปเย็นทุกคนเลย ไปปล่อยก่อน <laughs> เดี๋ยวอยู่ภายนี่เลย
มาแต่เฉลย
น้ำมาแต่ข้างหน้าผู้หน้าพอดมันตัวผู้
โม่มันตรงนั้นนะ
ปลาไหลเผือกปลาไหลเผือก เอาไป ปล่อย มากินปลาเย็นคอย โอ้ได้บ่เคปนานะ
นี่นี่
เดี๋ยว
หน้านี้น่ากินมะนาวไว้พระเขาก่อน
ฮะเว้ย
เขาจะกินที่สวรรค์พุ่นละ
โอ้มันมีตายบ่
ได้ไปแล้วนี่นะ มาลักป่าเขาบ่
มาจับโง่นี่เห็นปลาข้างทางไอ้ปล่อย โง่กำลังเสียวันวันวันเลย พระเจ้าเห็นโง่คอยมันงามเขาโซนเป็นโง่แม่เขาเจ้า เขาเจ้าซื้อเขาจะไปขายนะโง่แม่พอดีเป็นราคาเขาจะได้งดเถอะคอยนี่ เดี๋ยวไปถามแม่บุพาก่อน กัดเป้งไปจะเป้งยังโง่แม่นะก็วันนี้ค่อยไม่จะขายเลย เจ้ามีที่พระเจ้ากับที่พระเจ้ากันยั่งอยู่กับมันนี่นะ โง่เขาจะถ้าเราปล่อยนี่ตัวนี้ผูอยู่ เดี๋ยวป้าแล้วยังมาแก้ถามแม่ผู้พากัน ว่าจะปล่อยจะเหรอ เห็นแล้วควายไปเล่น เห็นอยู่ใช่ไหม
จักเงาเขาพูดเอง
กับผู้ไว้ <laughs> โยกแต่ละพ่อยปล่อยแล้วกับผู้เลย โอ้ได้ทีมงานมาเนาะชูเนาะ โอ้ยเพียงไข่เนาะ ขึ้นป้าปะทง
ฮะ
บ่
เดี๋ยวขึ้นป้า
ไม่ขึ้น
แบงน้อยชามทงกับเงินที่สิพันปลายประเทศนั้นเพิ่มน้อยแล้วเงินที่สิพันนั้น
เอาเดี๋ยวอันบัดนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวอันชีอัน หาจี้กระปูก่อนเพราะว่ามันกระปูว่านนี่แม่ผู้พามันขุดมากระปูแดง บัว่าบ้าน เอฟ ซี มีหรือบ่กระปูก็คือมันคอยนี่เดี๋ยวจะพาเบิ่ง นี่ บ้าน เอฟ ซี มีบ่คือบ้านคอย กระปูแดงมีไข่แล้วแต่นี่ อืม นี่กระปูแดงทั้งหมดประมาณอยู่ สามสามสิบตัวนี่แหละ ก็มีกระปูค่ายมีอยู่อัน สามชนิดทุกคนเลยมีกระปูค่ายกระปูหน้าแล้วก็ กระปูแดงมีสามอย่างนี่แหละกระปูในอื่นมันบ่มี กระปูค่ายกระปูหินเนี่ยอันเดียวมันคอยเอิ้น <laughs> สวัสดีผู้ว่า
สบายดี
วันเพิ่มมันนี่
จักวันเลย
มียักวัน เขาเข้าโรงเรียนเชียไม่ไปโรงเรียนนะ อ่าเผาแต่ตัวแม่ทุกคนเลย ปิ้งกับตัวแม่เอา อืม เอา หมดแต่ตัวผู้ตัวแม่มีแต่ตัวผู้แล้วบัดนี้ ปูแดงปูแดง อืมครบเดียวเลย หอมทวดทวดหอมจะได้กระปูนี่ทุกคนเลย แม่ไข่ อืม ช่วงนี้กำลังมะช่วงนี้ เดี๋ยวแม่ค้าก็ซื้อนี่บ่ได้กิน เขาขุดไปขายหมด อืม เต็มมันยะเลย มีแต่ปูเน้นๆปูแดงเน้นๆ โอ้ย เอาเชื่อวันนี้ไปโรงเรียน อ๋อ เอามาเงินไปโรงเรียนกัน
เอาล่ะ
เอา เอามาลงไปเขียนหนังสือเจอ
กี้ล่ะ
วันเพื่อวันนี้ไปโรงเรียนนะ
รู้จัก
ก้อย ไปโรงเรียนไม่จังวัน เอา ผมเจอแล้วแม่
ใจเด้อ
สักพักนาน
สิบเอ็ดพัน
ซื้อไปได้จะขนมได้จังโง่
ไอ ตาห้อง
ไปทายแล้ว ไปกินข้าวยงเฮนบ่ไหมนะ เขาเลี้ยงข้าววงเฮนไหมนะ เอาแต่ก้าวขอเอ็ดข้าวเมียนบ่ แต่ก้าวขอเอ็ดข้าวหุงลงหุงข้าวได้จ้ะ ขอยาลงไปเฮ็ดแล้วบ่ เอาเดี๋ยวถ้าปูชุกทุกคนเลยยังหาขึ้นกินข้าวน้ำเดียว มีนึ่งมาโบบเดียวไม่ได้มีแต่กองอาหารบ้านหน้าทั้งหมด นึ่งมาโบบแจ่วกับปูแดงแจ่วกับแจ่วมดแจ่วประมาณพ่อได้กินนี่ก็พ่อ นี่ก็ มองเข้าแล้วไข่มันนะ ของแซ่บทั้งหมดสวัสดีลูก สวัสดีชาไฟว่า หนาวบ่ลูก หืม หนาวไอ้นะ เห็นกล้องละคืนจะได้เช้านี่น้อยได้เห็นกล้องละคืนจะได้ได้ หมอสารเป็นอยู่ทุกคนเลยเฮียกระทบยกเล็บนั่น สี่เล่มทั้งเทิงสองทั้งหลุมสอง ย่า ย่าเฮ้ยก็เฮ้ยก็ อืมอืม อืมอืมกี่ซี่ก็รอแก้มไม่น้อยนี่กะ มา
แบงเลิกมันนี้นะ
ไอ้ไห้ ตัญญา มาทางเลย
ข้าไฟว่าไปซื้อยามากินเบื้องแน่มันน้อยนะเบื้องแน่ ฮะ
อ่าน่าจะพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว คุณทำมันปีงนี่เลย โอ้ย โอ้ โอ้โห ฮ้อนทุกคนเลย ไอ้ปิ้งฮ้อนไปกับมันโย่ อ่าตัว มือโพงนะมา ตัวนี้ถ้าได้ชุกคักตัวนี้ แต่ก็ยากมัน ได้เข้าทุกคนเลย มาโบกนึ่งมาโบก อู้ มันจะชุกละ นี่กับแจ้กระปู ถือจีมาคิดก่อน จนไหม้นี่ก็ได้ อืม มาขนาด มาแต่ละตัวนี่มามัดปูนะ เต็มเต็มท้องเต็มท้องเลยไข่แล้วก็ไขมันมัน เป็นตัวผู้ อาหารเช้านี่มี นึ่งมะโบกแล้วก็ ปิ้งย่างปูแดง แม่ตัวไม่ไข่ไม่ไข่นี่อันนี้จะเป็นป่นนะ กินข้าวผู้เดียวทุกคนเลย อื้อหือ เจียวปูคักแล้ว มันบกอ่อน เวิร์กกว่าหากระโปรงเลย ยังอาจจะโทษอยู่ อืม อือหือ หอมมันบกอ่ะ เคิงๆกินเท่านึง อาหารบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลย ถือว่าคักแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้แม่ไข่ทุกคนเลย ไข่ทั้งตึงไปเลยไข่มันนะ ชุดหลักก็ยังมอง นี่ไข่มันจะเป็นไข่แดงๆนะคือไข่ประมาณนี้ของมักของมักแบบนี้ <laughs> อืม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 จุ่มมือไปยังอิ่มไปเทียมหัวทุกคนเลยเดี๋ยวสายๆจังหน่อยแม่พาเพิ่นจะเข้าเมืองเดี๋ยวพาเพิ่นเข้าเมืองนะประมาณสิบเอ็ดโมงน่าจะได้เข้านี่ปั่นเครื่องกับเขาเจ้าอยู่จ้ะบายดีลูกใช่ป่ะเอ้ยบายดีเฮาไปเมืองเฮาไปนั่นก่อนพาไปว่าเฮาไปหาหมอเขาทุกคนเลยเพิ่นบ่มักทานข้าวหรือกินข้าวละข้าวไปถึกป้าเอาแล้วก็หาถามมึงแพทย์มึงหมอเพิ่นลองเบิ่งแล้วตัวบีใหญ่บีตุ้ยบีพี่น้ำหมู่นะมีค่อยกินข้าวกินข้าวบีแซ่บเอาแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวช่วยเขานี่พบเขานี่คู่หมู่เขานี่ปอดกลับหมอกลับเอาเพิ่นละกอยโหลึกๆนี่ปั้นเคิงเขาเจ้าด้วยเลยนะรับจ้างมาเคิงเขาเจ้ามาซื้อขนมก็คือว่า
หาเงินซื้อขนมมาแม่ว่า
<laughs> ลงไม่ใช่นี่ลูกอืมว่าจะเข้าเมืองบ่ได้เข้าช้ำทุกคนเลยแต่ตอนนี้ก็ประมาณอยู่สิบสองโมงนะเทงเทงนะเอ้าเดี๋ยวมื้อนี้นี่ไม่ได้เข้าเมืองแต่ก็พูดแหละได้เข้าป่าทุกคนได้ <laughs> เข้าป่าก่อนแต่ก็ลมหนาวอยู่ตอนแรกลมเริ่มมาไปว่าจะไปหากันเครดนะแต่ว่ามันจะได้หรือบ่เครดนี่มีหลายก็เอาหลายแต่คนเครดนี่บ่ได้ก็เอามาขายพอได้ซื้อน้ำมันรถขึ้นป่านะเอาจากได้คลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีเวลาเดี๋ยวจะได้ขอจบลงบอนนี้เลยก็ขอบคุณเจอสิที่เข้ามาติดตามนะครับชมเอาไว้พอได้ไหมทุกคนเอ้ยในคลิปหน้า